นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาตอบคำถามนะครับตอบคำถาม Inverter TBE นะครับ TBE ก็คืออุปกรณ์แปลงไฟเครื่องแปลงไฟนะครับ ก็คือเป็นตัวแปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับไปเป็นไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับก็มีหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับ มีทั้งแปลงจาก 12 โวลต์นะครับ แปลงจาก 24 โวลต์แล้วก็ 48 โวลต์ด้วยกันนะครับก็จะแบ่งกันนะครับแยกกันนะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์ เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัว TBE นะครับก็ทำหน้าที่นะครับในการแปลงไฟนะครับเพื่อจ่ายไปเป็นไฟบ้านนะครับไฟบ้าน 220 โวลต์เอาไว้ใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้งานต่างๆนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายประเภทด้วยกันนะครับ นอกจากเจ้าตัว TBE นะครับ หน้าที่หลักๆก็คือแปลงไฟนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเขาจะ เอาไปใช้กับ โอ้หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าเอาไปใช้กับ ตัวรถ food truck ใช้กับ รถบ้านนะครับ เอาไปใช้กับบ้านสวนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นแบบ switching ครับทำหน้าที่ในการแปลงไฟจาก DC ไปเป็น AC นะครับ เป็นแบบ switching แล้วก็ การ กินไฟนะครับ การกินไฟการช่วง standby หรือการกินไฟขณะทำงานนะครับ ก็จะน้อยนะครับทำให้สูญเสียพลังงานน้อย แล้วก็สามารถที่จะรองรับนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็นอุปกรณ์หนักได้ แต่ว่าก็จะใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้ ยาวๆนะครับ ใช้ยาวๆก็คือใช้แบบ เป็นตลอดทั้งวันตลอด 24 ชั่วโมงเงี้ยนะครับ เราก็ อาจจะต้องใช้เป็น 1/3ของกำลังวัตต์จริงของเขานะครับ1/3ของกำลังวัตต์จริง สมมุติว่า ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับอยู่ที่ 3,000 วัตต์นะครับ เราก็ควรจะใช้ไม่เกิน 1,000 วัตต์นะครับ เวลาใช้งานถ้ากรณีต้องการใช้ต่อเนื่องยาวๆนะครับก็ เดี๋ยวมาเริ่มตอบคำถามกันเลยนะครับ ก็ มี ลูกค้านะครับสอบถามนะครับกันเอาไว้นะครับสำหรับคำถาม ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับที่สอบถามเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็หยิบมาเป็นตัวอย่างนะครับในบางส่วนด้วยกันนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ นอกจากจะมี TBE แล้วนะครับ ก็ยังมีเป็นตัว Suer นะครับ ตัว Suer ก็ จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ออกมานานเลยนะครับ ออกมาพร้อมกัน นะครับ ออกมาพร้อมกันกับ TBE นะครับ ก็ โอ้มากกว่า 10 ปีนะครับ มากกว่า 10 ปีเลยนะครับ TBE หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ ตัวอินเวอร์เตอร์แปลงไฟนะครับ ก็จะเป็นแบบ switching นะครับเนี่ย เป็นแบบ switching ก็ทำหน้าที่ในการ แปลงไฟจากแบตเป็นไฟบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าตัวซูเออร์ครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็จะทำหน้าที่แปลงไฟจากแบตเป็นไฟบ้านเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มคำถามกันเลยนะครับ ทำไมอินเวอร์เตอร์บางตัวนะครับแบตยังไม่หมดนะครับ แต่ว่า TBE ตัดก่อนนะครับ TBE ตัดก่อน เพราะว่าตัว TBE นะครับจะมีระบบ ป้องกันนะครับ ก็คือแรงดันตกเชิงกระแสนะครับ ก็คือ voltage สมมุติว่าโวลต์ตก นะครับโวลต์ตกก็คือโวลต์มันต่ำลงต่ำลงแหละโวลต์ต่ำ ตาม ต่ำลงตามเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะตัดนะครับ ตัดแล้วก็ร้องเตือนนะครับร้องเตือนปี๊บปี๊บยาวๆนะครับ ก็คือเป็น voltage surge นะครับ ซึ่ง เป็นสาเหตุที่ทำให้ อุปกรณ์เสียชำรุดนะครับ แม้แบตเตอรี่ยังมีไฟอยู่นะครับ แต่กระแสไฟไม่พอก็คือตัว แอมป์ไม่พอนะครับโวลต์ตกนะครับโวลต์ตก เขาก็จะตัดไฟนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อินเวอร์เตอร์ได้รับความเสียหายนะครับ อันนี้ก็สาเหตุของการร้องนะครับ แบตรถยนต์นะครับ แบตรถยนต์ 12 โวลต์ 100 แอมป์ให้กระแสจริงได้กี่แอมป์แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คำตอบก็คือ โดยปลอดภัยนะครับ ก็จะไม่ควรเกิน โอ้20-30 แอมป์ แบบต่อเนื่องนะครับนะฮะก็คือคำนวณไว้1ส่วน3นะครับแบต 100 แอมป์นะครับคำนวณไว้1ส่วน3ก็คือ 30 แอมป์เนี่ยใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ 1,000 วัตต์ก็ ต้องการมากกว่า 80 แอมป์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่แบตรถนะครับ จะไม่เหมาะกับ อุปกรณ์ที่โหลดหนักนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ กับ พวกเครื่องมือช่างนะครับ พวก อุปกรณ์ที่เราใช้บ่อยๆ พวกเครื่องมือช่างปั๊มลมนะครับ พวกสว่านหินเจียไว้ตัดพวก เลื่อยไฟฟ้าพวกนี้นะครับ แบตรถยนต์นะครับ แรงดันตกเร็วมากเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าแผ่นธาตุบางแผ่นธาตุของแบตรถยนต์นะครับ จะบางออกแบบเพื่อให้สตาร์ทรถนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว แบตแบบ Deep Discharge นะครับ ก็คือแบบ Deep Cycle นะครับ แบตรถยนต์เนี่ยจะออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับการสตาร์ทรถนะครับ ส่วนแบตที่เหมาะกับโซลาร์เซลล์ก็จะเป็นพวก Deep Cycle นะครับ แล้วก็แบตลิเธียมนะครับ ค่า surge ของอินเวอร์เตอร์ TBE ครับ ต่างกัน มีความสัมพันธ์ยังไงกัน ก็ surge สูงดึงกระแสเกินทันที แม้อินเวอร์เตอร์จะไหวแต่แบตไม่ไหวนะครับทำให้แรงดันตกแล้วก็ตัด ทำให้ใช้ไฟ โซล่ากลางวันแบบแบตก็เสื่อมทั้งที่มีแดด ทำไมโซลาร์เซลล์กลางวันแบตยังเสื่อม เพราะ charge controller อ๋อโอเคครับ ทำไมใช้ไฟโซลาร์เซลล์กลางวันแบตยังเสื่อมเร็วนะครับ ทั้งที่มีแดดอยู่ เป็นเพราะ controller จ่ายไม่ทันโหลดนะครับ แบตยังถูกดึงกระแสไปใช้งานอยู่ แต่ว่า ตัว solar charge controller เนี่ย มันจะต้องมากกว่าโหลดนะครับ หมายความว่า เราโหลดไปใช้งาน 200 วัตต์ ตัว control charge นะครับ แผงโซล่ามันต้องทำไฟให้ได้มากกว่า 200 วัตต์ แล้วก็ control charge มันก็จะทำหน้าที่ในการ ชาร์จไฟนะครับ ลงแบตเอาไว้ตอนกลางวันนะครับ กระแสย้อนกลับจากอินเวอร์เตอร์ไปที่ controller เกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าออกแบบระบบผิดนะครับ แล้วก็ไม่มี ไดโอด protection นะครับ ระบบ AC อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ทำไมอินเวอร์เตอร์ถึงตัดนะครับ ก็มีหลายสาเหตุนะครับ สายแบตอาจจะเล็กนะครับ สายแบตเล็กหรือ ใช้วัตต์ เกินกำลังของอินเวอร์เตอร์นะครับ อย่างที่บอกก็คือคำนวณไม่เกิน 80% ของตัวเครื่องนะครับ อินเวอร์เตอร์ pure sine บางตัวมอเตอร์ร้อนแต่ว่า TBE จะไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าตัว TBE นะครับ ตัว มอเตอร์พัดลม เขาจะเป่าแบบ รอบสูงนะครับ เขาก็จะทำงานเมื่อเครื่องร้อน แต่ถ้าเครื่องเย็นนะครับ เขาก็จะไม่ทำงาน ถึงนั้นนะ อินเวอร์เตอร์ร้อนเนี่ยก็บางทีเกิดจากการอุปกรณ์ที่ต่อพ่วงเนี่ย ไม่คุมโวลต์ก็มีนะครับ อย่างเช่น เวลาที่ชาร์จแบตตอนกลางวันเวลาชาร์จเต็มแล้วอ่ะแต่ว่ามันยังมีแดดจากแผงชาร์จเข้ามาอยู่อันนั้นเขาเรียกโวลต์ลอยมันจะทำให้ มันไหลไปที่อินเวอร์เตอร์ได้นะครับ สักครู่นะครับ ต่อเลยครับ ฟับ แบตเตอรี่เสื่อมแล้วส่งผลต่ออินเวอร์เตอร์ยังไงเอาไปใช้งานด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็คือแรงดันจะตกเร็วนะครับอินเวอร์เตอร์ตัดบ่อยนะครับ แล้วก็ MOSFET ทำงานหนักนะครับ เสี่ยงทำให้อินเวอร์เตอร์เสียนะครับ ใช้กับแบตรถยนต์นะครับอินเวอร์เตอร์ต้องตั้งค่าคัทเอาท์เท่าไหร่นะครับ ก็คือไม่ควรต่ำกว่า 11.8 ถึง 12 นะครับ เพื่อรักษาอายุแบตโหลดประเภทไหนไม่ควรใช้กับแบตรถยนต์เลยก็คือ 1 แอร์ครับ 2 ปั๊มน้ำขนาดใหญ่ 3 เครื่องเชื่อม 4 มอเตอร์ induction นะครับ ก็เลือกใช้เป็นเจลแบบ discycle ได้ แล้วก็เป็นลิเธียมได้นะครับสายไฟนะครับก็มีส่วนในการใช้งานของอินเวอร์เตอร์นะครับ สายที่แถมไปให้จะยาว 80 เซนนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้อินเวอร์เตอร์นะครับอยู่ที่ 80% ของตัวเครื่อง ถ้าต้องการใช้งานให้มากกว่านั้นนะครับ สามารถเพิ่มความโตของสายได้ แล้วก็ไม่ควรตัดยาวเกินไปนะครับ การออกแบบ AEM โอเคครับทำไมอินเวอร์เตอร์บางตัวไม่ตัดนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่พังนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจาก ไม่มีระบบ Voltage Protection ที่แม่นยำนะครับทำให้ไม่ตัดนะครับ โอเค มาดู ประโยชน์ของเขามั่ง สรุปสั้นๆเลยนะครับ ประโยชน์ของอินเวอร์เตอร์ TBE เลยก็คือ 1 เครื่องเล็กนะครับ เครื่องเล็กพกพาสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปติดกับ รถนะครับ รถ food truck นะครับ หรือว่าจะเอาไปติดกับ ตัวที่เป็นรถบ้านนะครับ ซึ่ง ไฟที่เขาแปลงออกมานั้นจะเป็นคลื่น pure sine wave ก็คือเป็นคลื่นเดียวกับไฟฟ้าไฟในบ้านเรา เพราะฉะนั้นพอแปลงไฟออกมาปุ๊บ มันก็สามารถที่จะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไปเสียบใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นพัดลมนะครับ หรือว่าเป็นไมโครเวฟเครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นพวก กระทะไฟฟ้าเตาไฟฟ้านะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี้ยก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ สามารถประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว อินเวอร์เตอร์ TBE นะครับใช้งานให้ถูกประเภทนี่ก็จะทนทานมากเลยนะครับ ทนทานมากนะครับ มากกว่า 5 ปีเลยนะ ก็สรุปนะครับสำหรับ ประโยชน์ของ TBE นะครับก็คือ 1 ไฟออกนิ่งเหมือนไฟบ้านนะครับ เป็นคลื่นแบบ Pure Sine Wave แท้นะครับ ก็คือเป็นคลื่นหยักๆคลื่นหยักนี่จะเป็นแบบ Modified Sine Wave แต่คลื่น Pure Sine Wave จะเป็นแบบ เหมือนคลื่นทะเลนะครับ มันก็จะทำให้ไฟออกมาเหมือนไฟบ้านนะครับ เหมือนไฟบ้านเรา 220 โวลต์นะครับ ใช้งานกับทีวีคอมเครื่องเสียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างปลอดภัยไม่กระพริบไม่ รบกวนวงจร ใช้ระบบ switching ที่เป็นแบบประสิทธิภาพสูงนะครับ แรงดันไฟฟ้าคงที่นะครับ แล้วก็แม้แบตจะเริ่มอ่อนก็คือแบตอ่อนเนี่ย พอแบตอ่อนได้ระดับหนึ่งเขาก็จะตัดเลยนะครับ เครื่องตัดร้องปี๊บ แต่นี่คือแรงดันไฟฟ้าคงที่ก็คือยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับจนกว่าแบตจะหมด ปลอดภัยกับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะครับ มีระบบป้องกันครบนะครับ ที่มีระบบป้องกันหลักๆครบ ถ้วนนะครับ โหลดเกินแรงดันต่ำความเร็วสูงไฟลัดวงจรนะครับ ก็จะเป็นช่วงยืดอายุ ตัดไฟแม่นยำ ป้องกันความเสียหายเมื่อแบตอ่อนหรือโหลดผิดปกติก็เวลาที่โวลต์ตกหรือโวลต์เกินนะครับเนี่ยเขาก็จะมีตัวตัดไฟนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือนร้องปี๊บยาวๆนะครับ เมื่อโวลต์เกินนะครับ ก็จะร้องเมื่อโวลต์ตกก็จะร้องเตือนเช่นกันนะครับ คุ้มค่าในระยะยาวนะครับ แม้ว่าราคาจะสูงกว่า Modify นะครับ แต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่พังแบตก็ไม่เสื่อมด้วยนะครับ ระบบเสถียรนะครับ รวมแล้วคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตอบคำถาม TBE นะครับ ก็ใคร มีคำถามในเรื่องอื่นๆ สอบถามเข้ามาได้ หรือ จะเอา TBE Inverter ของเรานะครับ ไปใช้งานนะครับ หรือเอาไป ใช้กับ โปรเจกต์นะครับ ก็แนะนำ นะครับ เป็น Pure Sine Wave นะครับ โอเค อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันต่อไป เดี๋ยวมี หัวข้อดีๆมาฝากกันนะครับ วันนี้พี่กมลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ